ต่อมานะคะ ระบบหมุนเวียนเลือด ถ้าพูดถึงสัตว์ที่เริ่มมีระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ย ระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่ามันจะต้องมีในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเท่านั้น ในสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่เริ่มขึ้นบกขึ้นมาแล้วเนี่ย จะเริ่มมีระบบหมุนเวียนเลือด เพราะว่ามันจะต้องใช้ชีวิตดำรงอยู่ได้แบบที่ไม่ต้องสัมผัสกับน้ำโดยตรง ซึ่งระบบหมุนเวียนเลือดก็จะมี2แบบคือแบบ Open Circulatory System ก็คือแบบเปิด กับ closed circulatory system ก็คือแบบปิด คำว่าแบบเปิดเนี่ย มันยังคงมีเลือดนะ แต่ว่าระบบเลือดของมันเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไหลอยู่ในหลอดตลอดเวลา หมายความว่ามันจะสามารถออกนอกหลอดมาได้ แล้วมากองอยู่ในช่องที่เราเรียกว่า hemocoel hemocoel ก็คือช่องตรงกลาง โดยเลือดเนี่ยเราจะเรียกมันว่า hemolymph มันเป็นเหมือนกับของเหลวนะคะ โดยระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดเนี่ย มันมักจะไปสอดคล้องกับเรื่องการหายใจ เพราะว่ามันมักจะเกิดในสิ่งมีชีวิตที่หายใจแบบใช้ท่อลม เทรเคีย เรื่องระบบหายใจเนี่ย เราเรียนว่าแมลงเนี่ย เวลามันหายใจอ่ะ มันเอาอากาศเข้าไปทางรูที่เรียกว่า spiracle แล้วไปสัมผัสกับเซลล์โดยตรง เพราะฉะนั้นการหายใจของมันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้ระบบเลือดในการลำเลียงแก๊ส พวกแมลงอ่ะ มันก็เลยมีระบบเลือดแค่ใช้ในการลำเลียงสาร เท่านั้น ลำเลียงสารอาหาร ลำเลียงสารต่างๆ แต่การหายใจอย่างเราอ่ะ แก๊สออกซิเจนมันลำเลียงผ่านเลือดนะคะ จับไปกับเม็ดเลือดแดง แต่ว่าพวกแมลงอ่ะ ออกซิเจนมันเข้าไปสัมผัสกับเซลล์ไง มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เลือดในการส่งออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกายมัน แต่ถ้าเป็นแบบปิด แสดงว่าเลือดเนี่ย มันจะต้องอยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลา หมายความว่าแบบปิด มันใช้ลำเลียงสารบวกกับแก๊สด้วย ออกซิเจนด้วย อ่ะ อย่างไส้เดือนดิน คือระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดอ่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดแค่ในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแบบไส้เดือนดินก็ต้องใช้ระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด อย่างเวลาไส้เดือนอ่ะ มันแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ย มันแลกเปลี่ยนแก๊สที่ไหน หลอดเลือดฝอยอ่ะ มันก็จะเดินทางไปที่ผิวหนัง แล้วก็แลกเปลี่ยนแก๊ส จากนั้นมันก็จะส่งผ่านหลอดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายมัน แสดงว่าไส้เดือนอ่ะ มาแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านผิวหนัง แล้วก็ส่งผ่านระบบหมุนเวียนเลือด แตกต่างจากสัตว์พวกนี้นะ ที่ใช้เหมือนมันก็ไม่เชิงว่าผิวหนังหรอก มันก็เป็นบริเวณผิวอ่ะของมันอ่ะ แต่มันจะผ่านเข้าออกได้เลยอ่ะ ไม่ต้องมีเลือดมารับออกซิเจน เหมือนกับไส้เดือนดินที่ต้องมีเลือดมารับออกซิเจนที่ผิวหนัง อันนี้คือลักษณะของระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดและแบบปิด โอเคทำต่อได้เลย หอยแมลงอ่ะ ไอธาราธรเอามันยากหอยอ่ะเปิดหรือปิด ไอ แวนแมลง ไอ การไส้เดือนดิน ไอ ดีเจปลา ไอดีเจปลาทูเอ้ยปลาทูหนูกู เออหรือว่าพี่เป็นโควิดแล้วพี่สมองก็จะถูกทำลายไปแล้ว ไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าเอออะ
เฮ้ยเข้าปอด
กูเออใช่เอ้า เธอก็บอกว่าบางคนเป็นลองโควิดสมองอ่อง อาจจะใช่นะ
ใช่เหรอ
ก็อาจจะเพราะว่าปอดตอนนั้นปอดทำงานไม่ดีหายใจไม่เพียงพอออกซิเจนไม่เพียงพอเนื้อสมองก็เลยตาย บางส่วนเออมึงเห็นด้วยแต่ทุกอย่างไม่ได้นะพูดมั่ว <laughs> พูดไปเรื่อยแต่ว่าเห็นอาร์ตอะบอกว่าอาร์ตอะคิดเลขช้าลงเกี่ยวไหม
เดี๋ยวแล้ว
อืม เออไอตลอดเนี่ย หนูหนาวเหรอ หนูก็ปิดนะ ปะทู น้องแวนกูอีกแล้วแมลงอ่ะต้องใช้ระบบหมุนเวียนเลือดลำเลียงออกซิเจนไหม ไม่เพราะอะไร แมลงหายใจแบบใช้อะไร หึ แมลงใช้ท่อลมใช่ไหมคะ การหายใจแบบใช้ท่อลมเนี่ยมันจะเอาอากาศเข้าไปสัมผัสกับเซลล์โดยตรง ของปลา เหมือนหรือแตกต่างกับไส้เดือนดินชาทร อย่างไร อ่ะปลาที่มีกระดูกสันหลังนะคะกับไส้เดือนดิน มีการแลกเปลี่ยนแก๊สแบบระบบปิดเหมือนกัน อืม ต่อไปไส้เดือนดินต้องอาศัยในที่ดินที่ชื้น เซลล์ของร่างกายจึงสัมผัสกับน้ำตลอดเวลาทำให้เซลล์สามารถแลกเปลี่ยนแก๊สกับสิ่งแวดล้อมได้โดยตรงเพราะเหตุใดไส้เดือนดินจึงยังจำเป็นต้องมีระบบหมุนเวียนเลือดทั้งๆที่พานาเรียหนอนตัวแบนอะไม่ต้องมีระบบหมุนเวียนเลือด ใช่อันเนี้ย keyword ของมันคือขนาดตัว เพราะว่าไส้เดือนดินเนี่ยมันใหญ่มากๆเลยเมื่อเทียบกับพานาเรียหรือว่าไฮดรา ใหญ่ จึงอาศัย ระบบหมุนเวียนเลือด ช่วยลำเลียง ก๊าซ ไปส่วนต่างๆของร่างกาย ใช่ อันต่อไปได้เลยครับ ปิด อืมรู้ได้ยังไงคะ อือฮึ มันมีอย่างหนึ่งนะคือแบบปิดเลือดมันจะต้องอยู่ในไหนตลอดเวลา เห็นไหมว่าการหมุนเวียนมันอยู่ในไหน เลือดมันต้องอยู่ใน ใช่ หลอดเลือดเนี่ยอันนี้คือตัวสำคัญเลยนะว่าแบบปิดอะเลือดจะต้องอยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลา เลือด อยู่ใน หลอดเลือดตลอดเวลา โอเค อะไรบ้างที่มีออกซิเจนในหลอดเลือดสูง แวนนะ ตอนแรกแบบเอาให้มาตอบไหมว่าหรือลองดูไอแวนหน่อยดีไหมวะ เอ้ยไม่ได้ลองพี่เขาใช่ไหมโอเค เอเพราะอะไรน้องแวน หืม เอเพราะใช่มันผ่านอวัยวะ แลกเปลี่ยนแก๊สเพราะฉะนั้นออกซิเจนจะสูง โอเค อ่ะ ต่อมา ก็จบแล้วนะ เรื่องแบบเปิดแบบปิดชนิดสัตว์ สิ่งมีชีวิตอื่นๆ ถ้าเขาถามว่ามีการแลกเปลี่ยนแก๊สอย่างไร เราก็ต้องรู้นะคะ อันนี้คือของสัตว์ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของหัวใจ ถ้าพูดถึงหัวใจอ่ะ เราก็ต้องมาเรียนว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ย มันมี หัวใจที่แตกต่างกันอย่างไร ระบบหมุนเวียนเลือดมันต่างกันอย่างไร หัวใจมันมีหน้าที่สูบฉีดเลือดนะคะ มาดูอันแรกก่อนนะ ปลา กลุ่มของปลา หมายความว่าไม่ว่าจะฉลาม ปลาทุกชนิดที่เป็นปลา ปลาตีน ปลาอะไรก็ตาม ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ปลาวาฬนะ เพราะว่าวาฬไม่ใช่ปลา ถ้าเป็นกลุ่มปลาเนี่ย การแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าปลาเนี่ยมีหัวใจ2ห้อง เวลาเราเรียกหัวใจอ่ะ เราจะเรียกคำว่า A กับ V A ย่อมาจาก atrium V ย่อมาจาก ventricle พี่น้ำจะจำว่าบน A ล่าง V บน A ล่าง V บน A ล่าง V เวลาท่อง A ถึง Z เราก็พูด A ก่อนเนาะ A แล้วถึงจะเป็น V เพราะฉะนั้นห้อง A อ่ะจะเป็นห้องบน ห้องล่างจะเป็นห้อง V อันนี้ต้องรู้ขึ้นใจเลยนะว่าเป็น A กับ V คราวนี้ปลาเนี่ยมันมีหัวใจ2ห้อง การแลกเปลี่ยนแก๊สของปลาเนี่ยเราเรียกมันว่า single circulation single circulation หมายความว่าแก๊สอะเวลามันแลกเปลี่ยนอะมันจะผ่านหัวใจกี่ครั้ง ผ่านหัวใจครั้งเดียว ผ่านหัวใจ1ครั้ง ทีนี้การผ่านหัวใจ1ครั้งเนี่ยนะคะ มาดูว่ามันเป็นอย่างไร หลอดเลือดเนี่ย เวลาเราเรียกหลอดเลือดเนี่ย เราจะบอกว่าหลอดเลือดเนี่ยมันมี2ลักษณะ เราดูตามการเข้าออกของหัวใจ ถ้าเข้าเราเรียกว่า หลอดเลือดเวน โอเคนะ อันนี้นอกจากบน A ล่าง V แล้ว เราต้องรู้ว่าเข้าเวน หัวใจเนี่ยหลอดเลือดที่เข้า ชื่อมันจะเยอะหน่อย แต่ก็เรียนตั้งแต่ม.ต้นประถมแล้ว หลอดเลือดเนี่ยเราเรียกว่าเข้าเวน ออก R ก็คือออก artery บน A ล่าง V เข้าเวนออก R บน A ล่าง V เข้า A เข้าเวนออก R เพราะฉะนั้นนี่หลอดเลือดเข้าสู่หัวใจมันเป็นหลอดเลือดเวน ซึ่ง มันจะนำเลือดเสียเพราะว่ามันมาจากร่างกาย หลอดเลือดเวนเนี่ยของปลาเนี่ยก็จะนำเลือดเสียเข้าสู่ร่างกายของปลา ผ่านห้องเอเทรียมแล้วลงมาที่เวนทริเคิล จากนั้นเวนทริเคิลก็จะสูบฉีดเลือดเนี่ยไปเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ไหนนะปลา แลกเปลี่ยนที่เหงือก กิล พอมีการแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยเลือดมันจะไม่ผ่าน กลับไปหัวใจอีกครั้งแล้วแต่มันจะส่งไปส่วนต่างๆของร่างกายเลย แล้วถึงกลับมาหัวใจหลังจากที่ร่างกายเอาไปใช้ เราจะเห็นว่าหัวใจของปลามันมีแต่เลือดเสีย ถ้าเราไปเจอเขาบอกว่าหัวใจของสัตว์อะไรที่มีแต่เลือดที่มีออกซิเจนต่ำมันก็คือพวกกลุ่มปลาเพราะว่ากลุ่มปลามันไม่ได้เอาเลือดกลับมาหัวใจอีกครั้งมันเอาเลือดแล้วก็ออกไปเลยอันนี้คือลักษณะของกลุ่มปลา ข้อเสียของมันนะ คือเลือดที่มันออกมาจากบริเวณเหงือกมันจะไม่ได้มีแรงดันสูงเพราะอะไร เพราะว่า หัวใจอะค่ะการที่เราอะอย่างเราอะหัวใจสี่ห้องมันสูบฉีดเลือดออกไปอะมันทำให้เกิดแรงดันเลือดเนี่ยสูบฉีดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายแต่ว่าปลาเลือดมันออกจากเหงือกมันก็จะเกิดแค่แบบแรงดันที่มาจาก การแพร่ตอนแรกแล้วมันก็เกิดดันไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆเฉยๆมันต่างจากเราเลือดมันจะไม่มีแรงดันสูง มันส่งผลให้วิวัฒนาการของมันเนี่ยไม่ได้สูงเท่าเรา เดี๋ยวพี่น้ำจะให้ดูนะว่าพอเราเริ่มเห็นนะว่าปลามันต่ำสุดเราไล่วิวัฒนาการเนี่ยมันจะไล่ตามนี้ได้เลยนะว่าปลาในบรรดาสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังอ่ะมันต่ำที่สุด ต่อมา double circulation อันแรก แสดงว่าเลือดผ่านหัวใจกี่ครั้งถ้าเป็น double ผ่าน2ครั้ง การหมุนเวียนเลือดแบบนี้จะผ่านหัวใจ2ครั้ง อย่างเช่นพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเช่นกบ ถ้าเราศึกษาเกี่ยวกับกบนะคะ กบเนี่ยหรือว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำทุกชนิดเนี่ยจะมีหัวใจ3ห้อง 3ห้องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 2A 1V 2A 1V นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเอเทรียม2อัน แต่มีแค่1เวนทริเคิล เหมือนเดิมเลย เลือดเสียจากส่วนต่างๆของร่างกายจะเข้าสู่ห้องเอเทรียม เอเทรียมขวาก่อน right atrium ลงมาที่ ventricle และส่งไปไหน ไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่ไหน ถ้าเป็นสัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำ กับ lung and skin พอมีการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดและผิวหนัง ก็จะเอากลับเข้าสู่หัวใจห้อง ซ้าย left atrium ลงมาที่ ventricle เนื่องจากว่ามันมี ventricle แค่ที่เดียวเห็นปะมันทำให้เลือดเสียเนี่ยมันมาปนกันที่ห้อง ventricle แปลว่าเลือดที่มันจะสูบฉีดออกไปอ่ะมันก็จะแอบมีเลือดเสียปนมาด้วย ทำให้เลือดที่ออกจากหัวใจกบอ่ะมันมีแต่เลือดกลางๆคือเลือดดีกับเลือดเสียผสมกันแบนเข้าใจไหมลูก แล้วก็ออกไปอันนี้จะเกิดในพวก amphibian แต่ระหว่างต่อไปอ่ะคือ ถ้าเป็นพวก mammal อ่ะมันจะเป็นแบบสี่ห้อง แต่กึ่งกลางระหว่างตรงเนี้ยนะ มันจะมีพวก เลื้อยคลาน คือเลื้อยคลานอ่ะมันมีลักษณะแบบสี่ห้องแต่สี่ห้องเป็นแบบไหน ไม่สมบูรณ์ คำว่าสี่ห้องไม่สมบูรณ์อ่ะก็คือหัวใจของมันเนี่ย เกือบจะเป็นสี่แล้วแต่ห้อง V อ่ะมันกั้นไม่สุดอ่ะ ยังไงสมมตินะ ปกติเนี่ยการกั้นห้องเรากั้นสี่ห้องแบบนี้เราก็จะสามารถแยกห้องสี่ห้องได้ แต่ละห้องเนี่ยมันก็จะไม่มีเรียกว่าอะไรอะสมมติเราเปิดแอร์ห้องนี้แอร์ห้องนี้ก็ไม่ออกไปห้องนึง แต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับพวกที่มีการ กั้นห้องไม่สมบูรณ์อะอย่างเช่นพวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยอย่างห้องข้างล่างอะตรงเนี้ยมันก็จะถูกทำเหมือนแบบ ห้องมันปิดไม่สนิท ทำให้ข้างล่างอะมันเกือบจะเป็นห้องเดียวกันอยู่แล้วอะแต่มันยังมีผนังเนี่ยโผล่มานิดนึง กั้นห้องให้มันเนี่ยกั้นได้แต่มันไม่สมบูรณ์ คือบางเล่มอ่ะเขาก็จะถือว่าพวกสัตว์เลื้อยคลานอ่ะเป็นพวกที่มีหัวใจสามห้อง เพราะว่าก็มันกั้นไม่สมบูรณ์นี่แสดงว่ามันไม่ได้เกิดเป็นสี่ห้องแบบสิ่งมีชีวิตที่เป็นพวกแมมมอล เลื้อยคลานทุกชนิดอ่ะจะเป็นสี่ห้องไม่สมบูรณ์กั้นห้องไม่สมบูรณ์ยกเว้นตัวหนึ่งคืออะไร ความรู้ประถมอะเด็กประถมตอบได้เลยอ่ะจริงๆนะ ยกเว้นอะไรหรอก ไอการมีความมองหน้าธนาธร น้องอย่ากดดันพี่ มันเป็นวิวัฒนาการสูงสุดในบรรดาสัตว์เลื้อยคลานมีตัวหนึ่งที่มีวิวัฒนาการมากกว่าตัวอื่น ลองนึกดูอะไรมันดูฉลาดกว่าตัวอื่นสัตว์เลื้อยคลาน ลองคิดดิ สัตว์เลื้อยคลานมีอะไรบ้างวะ เต่า งู กิ้งก่าจิ้งจก จระเข้ตุ๊กแกแกว่าไหนมันดูใกล้กับมีวิวัฒนาการมากสุด ในมัน อืม อืม
จิ้งจกอะ
จิ้งจกอีกไหมนะ จริงๆมันคือจระเข้นะ ถ้าเราดูสรีระจระเข้พวกเท้าอะไรเงี้ยมันจะคล้ายๆกับเริ่มจะเหมือนไก่อะ มันเริ่มแบบมีวิวัฒนาการ มากที่สุด แต่ใดๆก็ตามวิวัฒนาการเป็นเรื่องที่มนุษย์คิดเอาเองพี่น้ำอาจจะ ผิดก็ได้พี่น้ำคิดเองเราเล่นเราเล่นอ่านมา เพราะฉะนั้นจระเข้อะเป็นตัวเดียวนะที่มีสี่ห้องแบบสมบูรณ์ ในบรรดาสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดจระเข้มีวิวัฒนาการมากสุด นอกจาก mammal นะเลี้ยงลูกด้วยนมแล้วนะ พวก bird อะก็เป็นสี่ห้องนะ เออแต่ว่าจระเข้อะ ตอนพี่น้ำเรียนแม่งเขาให้ท่องเส้นเลือดจระเข้ มันแบบมันมีเส้นเลือดที่ต่างจากมนุษย์เรื่องการพันอะไรประมาณนั้นแหละ คือเกือบจะเป็นแบบคล้ายๆกับพวกสี่ห้องสมบูรณ์สี่ห้องสมบูรณ์แล้ว คือสี่ห้องสมบูรณ์แน่ๆแต่ว่าเส้นเลือดของมันอะไม่ได้เหมือนกับเรา100%อะต่อมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเรียนแล้วก็โฟกัสอะมันคือมนุษย์ สี่ห้องสมบูรณ์ว่ามันมีลักษณะแบบไหน อะ เลือดที่ผ่านหัวใจปลาเป็นเลือดออกซิเจนมากหรือน้อย แวนด้า เพราะอะไร อะไรนะ หืม อะไรนะลูก อะเพราะเลือด ผ่านหัวใจหนึ่งครั้งแล้วไปไหนต่อ น้องการ อืมส่งไปทำไมที่เหงือกคะ อ่าแลกเป็นแก๊สที่เหงือก